อ่าสวัสดีค่ะพ้อกันกับช่องตาลหน่อยๆเนาะ มื้อนี้พี่ฟ้าพามา เข้ามาโคราชเนาะนครราชสีมาสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ ไหว้ย่าโมค่ะเมื่อคืนนี้มาเดึกโพด มื้อนี้ก็เลย จะพามาแดดแจ่มมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเบิ่งบรรยากาศ หม้องจอดรถบ่มี ได้ไปจอดบักไกลนึง เดินเอาจ้า อือฮึ เมื่อคืนนี้เพิ่นแสดง
ยินดีต้อนรับสู่ โคราชบ้านเอง ยินดีต้อนรับสู่โคราชบ้านเองบ้านพี่ฟ้าเองค่ะ
พี่ฟ้าเอง
มาวันนี้เรามาไหว้แม่ย่าโมกันนะคะ แล้วก็มาทำบุญให้แม่พี่ฟ้าเสียครบรอบสิบห้าปีวันนี้ค่ะสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ค่ะ เฮ็ดหยังเฮียม <laughs> ของแท้ล่ะเนาะ พี่ฟ้าทำบุญค่ะทำบุญให้แม่ มื้อนี้ครบรอบเพิ่นแล้วค่ะเนาะ
ทำบุญวันวาเลนไทน์ครับ วันวาเลนไทน์
กูมีตัวหีดของเลยดิ
บ่ย้านคนเลยเนาะนี่เนาะ
ทำบุญให้แม่ค่ะ ครบรอบสิบห้าปีเนาะค่ะเนาะโมทนาสาธุมาเอาบุญน้ำกันเด้อจ้าทุกคนมื้อนี้ฟ้าปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญให้แม่ แม่ฟ้าเสียอายุครบรอบสิบห้าปีมื้อนี้ค่ะ ปล่อยเต่าปล่อยเต่าน้ำค่ะ เต่า เต่าปล่อยปล่อยเต่า
นี้ตัวนี้ อู้ป่ายังตัวนี้
เอาเอาตีกัน
มีปลาไหลมีหอยมีมีทุกอย่างนะคะเนาะ มีทุกอย่าง
เออถือหัวกัน
มีปลาไหลครับผมแล้วก็มีปลานิล
ลอดประตู ประตูชุมพลเนาะค่ะ
ล้างล้างแม่ผ้า
ไปในทางแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวออกวิ่งต่อครับผม
เดี๋ยวความเข้าใจ
เอาเขาก็ไปซื้อไง
ไปไปเลย
จะบาท
ไม่บอก
อันนี้เย็นจะบาทได้ร้อยหนึ่งบ่ อันแบบนี้
หกสิบเก้าบาทตัวเอง เขาไม่ซื้อแพงหรอกเขากลัวโดนตัวเองด่าเนาะลองเมืองค่ะ แต่ว่ามันนี่นะมันต้องแจงๆ
มันแน่นมากว่า
อืม
ตายคือตัด
ชิ้นเป็นชิ้น
ค่ะทุกคนตอนนี้ตาลฮอด อัน เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะ ก็รอก่อนจะฮอดอุตรดิตถ์แหมค่ะ แล้วเราก็แวะ แปรงฟันล้างหน้าเนาะทาครีมมาที่นี่ ผมก็อยากสระมากๆ เราไม่มีที่รีดผมที่ไดร์ผมเราก็หวีทำนะคะ เราก็สิมาทาครีมกันค่ะ อืม เริ่มที่ โรเซ่มาร์กเนาะ ต่อมาเราก็ต้องทา กันแดดซิลิซันเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อครีมซิลิโคน
สวยจบในเซตเดียวเด้อค่ะเด้อนี่ สวยจบในเซตเดียว อืม ทาครีมสองตัวนี้ เรียบร้อยค่ะเราพร้อมออกเดินทางแล้วแต่ว่าเราน่าจะใส่แป้งตลับปัดปัดปัดแต่ว่าบัชออนเราบ่ได้เอามา เขาเขาก็ต้อง ตบเอาแต่ก็ตบเบาๆเอาไหม นั่นน่าเป็นบุคคลที่ ใส่แป้งตลับที่ใส่บัชออนปัดเบาๆแต่ว่ามือนี้ฟ้าวบ่ได้เอามาเลย คาดว่าสิหลงลืม ไม่ได้ปัดเลยจ้ะ ตัวนี้ก็ขายคือกันค่ะ แป้งพัฟเฟ่น่ะแบรนด์เดียวกันกับกันแดดน้ำพองเนาะ ตลับละสามร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรีค่ะ เรียบร้อยค่ะ พ่อกับสีมาทาครีมกันเนาะ ตอนนี้ล้างหน้าเขาเรียบร้อยแล้ว
คุยกับใคร
อะไรครับเนี่ย
ไม่อาบเลย
ไม่ทราบน่าจะเข้าห้องน้ำ แล้วก็ขายครีมไง น่าจะของมาทานี่ ของล้างหน้าแล้วบ่
วางแต่จะพัฒนาอาบน้ำ
เอาจะไปอาบไม่ยัง เบิ่งเขาเขาอาบอยู่บ่นี่อืม หน้าเราเป๊ะก็พอ
ก็อาบน้ำทุกวันยังท้า
<laughs> บ่อาบได้ทาง
มันนอกไง
ทีนี้เขาก็สิเขียนคิ้วบ่ได้เขียนดอกแค่ปัดมัน ปัดให้มันเข้มไม่ใช่บลาบลาระบายระบายอืม
อืม
<laughs> หยังเอาเอาไว้หน้ารถวะ
เห็นเห็นยังเลาะยังนั่นฟัง
โทรศัพท์บ่
นี่
บ่ละเฮาอาบน้ำทั้งหน้าบ่ละเขาก็ขี่ไปยังน้อยยังกินเนาะ
เอาเดี๋ยวของโบกตาเขาแล้วแล้วก่อนเนี่ยเฮ้ย
ไม่
เอาอย่างคือใจลายเนี่ยนะ
อ้าวรถได้เนี่ยบ่แม่นของแต่งตัว
เอาพ่อใหญ่อันนี้คือใจลายอ่ะแต่งหน้าขับรถบ่แนะนำเด้อค่ะ มันจะทะลุตา อันนี้ดีแน่แล้วบ่ได้เขียนขอบตาบ่ได้เขียนหยังดอกจ้ะเอาสีใดวะอืมงามสีนี้เนาะ
อืม
ว้าวว้าวว้าว
เป็นไงรับเสียอยู่
ว้าวเรียบร้อยจ้ะ
อะ อิหยังกันนะ
เมียยังเลย อยากไปเสียบ่ฟันบ่ โอ้หาของนอนไอ้อย่างนอนมาสั่นคืน
อู้ย
มือกับมือเลยเดี๋ยวไปใส่กันเลยเออมันยังแข็งจริงคืออยู่เนาะ
อันนั้นยังมีแต่ปลาติ
เนี่ย
เราจะได้
ยังของมันอย่างนี้ <laughs> เมื่อเดือดอยู่ในวันวันปลา
เขาเลี้ยวเขาไปรีสอร์ทต้นไทรย่อยสาบอยู่แม่นแล้วว่ะ
รู้ได้ที่คนว่า
รีสอร์ทก็มันเป็นอึมครึมอึมครึมเลยบ่รู้ต้นไม้หลายหลายแหม
นี่ค่ะ
จักไปสิไปเข้า
เซรั่ม
นำบ้านเรายังอั่นว่าเป็นโล่งโจ้งอยู่เดะ
มันเป็นค่าย เซรั่ม เป็น
เฮ็ดเวียกทางใดน้ออ้ายนี่ ไอ้ คุ้นคุ้นบ่
ผ่านมา
ขึ้นรถไปเฮ็ดเวียก บ่แม่นหยังเดะนี่
เมื่อถึง
ไปฝูงบินต่ำทางไหนน้อ อ๋อมันลิ้นมันร่อนดีแต่ว่า
ว่ามาเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่นี่ว่าซั่น คาดเข็มขัดสิ โอ้เมื่อคืนนี่ ขับรถมาแปดเก้าชั่วโมงบ่ได้ฮอดไสได้ครึ่งหนึ่งเนาะ สำบายดีว่ะ
อ้อมอยู่ล่ะติ
เขาขอเล่นงานแล้ว
ว่า
ว่าแต่อามเปีกเท่านั้นติ
เขาเลยมันว่า จัดไปสองรอบเบาๆ
จัดไป สองรอบ เข้าซ้ายออก อากาศดีแต่ว่า
บรรยากาศดีมากจ้า ทุกคนเอาบรรยากาศมาฝาก ทางพุ่นกับมุ้ย มีแต่ปลาใหม่เนาะสิให้มันแจ้งได้จังได้
ตัวไหนมีน้ำปลา ครับมาเบิ่งไกลๆเนาะ
ดีแล้วตัดสินใจนอนเมื่อคืน ขี่มันอีกอีกเงาจะเลื่อนตัวนี้
ยาว ยังก็ยังมายังเกิดอีกยังมันเอานอนเด้อ
โอ้เลยมาเป็นเศร้าโลได้ใจบ่
ตื้อขึ้น ขับมาเป็น
พิษอุทยานหินล้านปี
จากร้อยยี่สิบขับมา ได้อยู่ร้อยหกสิบ เออมันเหลืออยู่ สี่
พิษณุโลก ค่ะ เดี๋ยวนาน้อยขออนุญาตเดินทางก่อนเด้อค่ะมื้อนี้กลับมาทาครีมเนาะครีมที่ขายเนี่ยใส่ส่วนค่ะ ใส่คู่มือพอแค่เบาๆก็เริ่มใส่แล้ว
เนาะ
เนาะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้นะมาทันละทาอยู่จะจะไปเบิ่งกันค่ะ คลิปนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาลน้อยๆเนาะช่องอาร์มสเลอปีน้ำช่องแฮมเบาๆน้ำค่ะสำหรับคลิปนี้
ครับ
เอ้
อิหยัง
ย บ๊ายบาย
อิหยัง ไปบ่นี่